และขอเรียนเชิญคุณสุภาพิษ พิทยานุกูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดครับ เชิญครับ ต้องบอกว่างานนี้ของเรานะครับต้องฝากแฮชแท็กกับทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสวยจบที่ Smooth E New Face of Smooth E แฮชแท็กหลิงออม ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ แฮชแท็ก Smooth E X หลิงออม แฮชแท็ก Smooth E ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อีกหนึ่งครั้ง กล้องด้านหลังใช่ไหมครับ โอเค กล้องที่ยกมือด้านหลังครับทั้งสี่ท่าน เอาละครับทั้งสี่ท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อไปขอเชิญเพิ่มเติมครับ คุณศิวกรพิทยานุกูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปครับ ขอเสียงปรบมือครับ และขอเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณวิภวิน อัชวราภรณ์ผู้จัดการอีเวนต์ฝ่ายการตลาดขอเสียงปรบมือครับ ก็ต้องบอกว่านี่นะครับคือโฉมหน้าของผู้บริหารที่ทำให้แฟนๆได้มากรี๊ดกร๊าดหลิงออมกับเราในวันนี้นะครับ ฝากแฮชแท็กด้วยนะฮะ Smooth E X หลิงออม กล้องหลังได้ไหมครับ โอเคครับกล้องหลังอีกหนึ่งช็อตครับ ที่ยกมืออยู่นะคะ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับทั้งหกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีครับ ขอเป็นอีกหนึ่งช็อตที่ไม่มี product นะครับ ยังไงต้องฝาก Smooth E กับแฟนๆของหลิงออมทุกคนแล้วก็ทุกท่านที่มาที่ One Bangkok แห่งนี้นะครับนี่คือพื้นที่ Smooth E Square ที่จัดให้ทุกท่านได้มาพบกับทุกผลิตภัณฑ์ของ Smooth E ที่เป็นนวัตกรรมเวชสำอาง ที่ช่วยดูแลผิวบอบบางให้กลับมาสวยสุขภาพดีแบบยั่งยืนนะครับ กับสาม step ในการดูแลผิวทั้งล้างบำรุงและปกป้องนั่นเองกล้องหลังครับกล้องหลัง ครับ โอเคช็อตสุดท้ายแล้วครับทั้งหกท่านครับอีกช็อตหนึ่งขออนุญาตดีเจนุ้ยถ่ายด้วยครับ คน Smooth E เขาสูงสูงนะฮะ ทำเป็นไหวครับ ด้านหลังด้วยฮะ กล้องหน้าเคลื่อนไหวครับ พี่อยากได้ทุกคนที่นี่พูดคำว่า Smooth E พร้อมกันไหมและเย่ได้ไหม ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ ช็อตนี้